สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BabyYogurt นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะคะ อีกแป๊บๆก็จะสิ้นปีแล้ว ปีนี้โยอายุ 24 ปีแล้วนะคะปีหน้า 25 แล้วรู้สึกว่าแบบเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ โยเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบการพัฒนาตัวเองมากๆ โยเริ่มอ่านหนังสือแรกเล่มแรกเลยตอนที่อยู่ปี 3 โยรู้สึกว่าพออ่านหนังสือแล้วมันเปิดโลกมาก มันทำให้เราได้เรียนรู้บทเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้าน mindset นะคะ แล้วก็ทักษะด้านการเงิน แล้วมันทำให้เราอะรู้ว่าเราควรที่จะใช้ชีวิตแบบไหนเพื่อให้เราไปตามเป้าหมายที่เราอยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโยก็จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของ 10 บทเรียนที่โยได้ในวัย 24 ปีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบ feel chill ๆแบบพูดคุยกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ไม่ว่าสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นกับเรานั้นย่อมมีข้อดีเสมออยู่ที่เราโฟกัสนะคะ ก่อนหน้านี้โยจะบอกว่าโยเริ่มที่จะตัดคลิปเองนะคะ คลิปแรกๆที่โยทำเนี่ยจะเป็นแฟนตัดให้นะคะ หลังๆมาเนี่ยเราเริ่มที่จะ ตัดคลิปด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าแบบมันยากมากๆเลยอะทุกคนกับการที่เด็กคนหนึ่งอะเริ่มแบบทำงานประจำแล้ว แล้วก็แบ่งเวลามาทำคลิป แล้วพอทำคลิปอะคือเราต้องแบ่งเวลามาตัดคลิปอีก แล้วทุกครั้งที่ตัดคลิปอะทุกคน คือมันอาจจะไม่ใช่การตัดคลิปที่แบบว่าสเกลแบบแน่นอะไร แต่ตอนเราแรกเริ่มที่ทำอะ แล้วแบบทำผิดทำถูก แล้วมันมีครั้งหนึ่งที่โยทำ คือโยตัดคลิปเสร็จหมดแล้วกำลังจะ export ออกมา แล้วเมมเต็ม โยก็เลยไปลบคลิป กะจะลบคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เราเคยแบบตัดไปแล้วอะไรเงี้ย ก็แบบลบทิ้งไปบ้างก็คงไม่เป็นอะไร แต่โยลบผิดนะคะ ไปลบไฟล์ที่โยเอาแบบวิดีโอเข้ามาเป็นแบบต้นฉบับ แล้วพอมาถึงปุ๊บ เอ้า วิดีโอหายไปไหน สรุปก็คือวิดีโอที่โยตัดมาหลายชั่วโมง หายวับไปกับตานะคะ อันนี้ก็คือบทเรียนสำคัญของโยเลย ตอนแรกโยก็แบบนั่งก่นด่าตัวเองนะว่าแบบเออทำไมแบบไม่รอบคอบเลยอะทำไมเป็นแบบนี้นั่งตัดคลิปตั้งหลายชั่วโมงนะ แทนที่จะได้แบบเอาเวลาไปพักผ่อนก็ต้องแบบมานั่ง ทำตัดคลิปแล้วก็มาแบบทำคลิปหายอีกอะไรเงี้ย โยก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจุดโฟกัสว่าโอเค ไม่เป็นไร มันจะได้เป็นบทเรียนสำคัญว่าต่อจากนี้ไปเวลาจะทำอะไร เราจะต้องมีสติมากขึ้นนะคะ ไม่ทำอะไรแบบว่าหุนหันพลันแล่นนะคะ ก็วันนั้นโยก็เลยโอเค ไม่เป็นไร ก็ในเมื่อมันไม่มีคลิปให้ตัดแล้ว เราก็ไปคิดสคริปต์พูดทำสคริปต์อย่างอื่นก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือกฎข้อแรกที่โยได้มา ข้อที่2นะคะ นั่นก็คือไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตตามแบบที่เราอยากใช้ หรือใช้ชีวิตตามที่คนอื่นต้องการยังไงก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่เราจะใช้ชีวิตให้แบบตามใจคนอื่นแบบ 100% ทุกคนสังเกตไหมเวลาที่แบบเราอยู่ไปอ่ะก็จะมีคนพูดเหมือนประมาณว่าเฮ้ยทำไมเธอดูแบบอ้วนจัง ใช่ไหม แล้วเอ้ยทำไมเธอดูผอมจัง เพราะฉะนั้นเอาจริงๆนะ ให้เราอะใช้ชีวิตตามที่เราอยากใช้เลย แต่ว่าให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แล้วก็ยึดมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะว่าแค่ตัวเราอะยังโลเลอะแล้วจิตใจของเราอะมันจะไปเหลือหรอ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตตามที่เราอยากใช้นะคะ ขอแค่ให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวาน ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของแต่ละคนน่ะมันอาจจะไม่เท่ากัน แต่ให้โฟกัสก้าวที่เราก้าวไปว่ามันก้าวไปได้เท่าไหร่แล้วนะคะ ข้อที่3นะคะ นั่นก็คือพลังแห่งการโฟกัสเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานมาเหนื่อยแค่ไหน แต่อย่าลืมนะคะว่าฝันของเราคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสให้ถูกจุด เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความฝันของเราอะค่ะ มันเลือนลาง มันไม่ชัดเจนอะมันหมายความว่าตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่อะเรากำลังใช้ชีวิตตามความฝันของคนอื่น โดยที่เราอะไม่ได้ใช้ชีวิตตามความฝันของตัวเราเองเลย บางครั้งเราคิดว่ามันเปลี่ยนไปแค่แบบอาจจะแค่วันละแค่ 1% น่ะ แต่ทุกคนเชื่อปะว่าไอ้ 1% ที่เราทำในทุกๆวันน่ะ จุดหมายปลายทางอะมันต่างจากที่เราไม่เบนเข็มเลยสักเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องโฟกัสให้ดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมความฝันของตัวเอง ข้อที่4นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวของเราเองอย่างเต็มร้อย อย่างที่โอบอกไปข้อก่อนหน้านะคะว่าถ้าแค่เรายังแบบเชื่อมั่นในตัวเองไม่ได้ เรายังเป็นคนโลเลอะมันก็ยากที่จะให้คนอื่นมาเชื่อมั่นในตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ความเชื่อมั่นในตัวเองมันเกิดจากอะไรได้บ้าง มันเกิดจาก self-esteem self-care เกิดจากอะไรหลายๆอย่าง การได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วเรามีความสุข เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกวัน พอเรามีความสุขมากๆอะค่ะ เราก็จะมีความเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วรู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่มีคุณค่านะ มันเป็นแบบนั้น ข้อที่5ค่ะ ทำตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรม ในที่นี้อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงอะไรก็ได้นะคะ โยอ่านเจอมาจากหนังสือเรื่องจิตวิทยาสาย dark เขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกเป็นอย่างมาก มันปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะทุกคนว่าเวลาที่คนเห็นเราอะสิ่งแรกที่เขาเห็นอะมันคือรูปลักษณ์ภายนอก มันคือ first impression เพราะฉะนั้น อย่าทำให้ตัวเองโทรมนะคะ อย่าปล่อยให้แบบเอาจริงๆว่าทุกคนเมื่อก่อนอะโยคิดว่าผมยาวเท่ากับสวย จริงๆไม่ใช่เลย คนสวยไม่จำเป็นต้องแบบผมแบบยาวเฟื้อย แต่มันคือการทำตัวเองให้แบบให้ดูดีอะอาจจะแบบตัดผมให้มันแบบเข้ากับหน้าของเราหน่อยไหม เข้ากับรูปหน้าของเรา หรือว่าทำให้แบบมันมีทรงนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โยค้นพบว่าการมีเบสิก เมคอัพที่ถูกต้องอะมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆ เพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันอาจจะเป็นวันชิลๆของเรา แต่พอเราออกไปข้างนอกอะมันอาจจะทำให้เราอะเจอโอกาสอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแต่งตัวให้แบบอาจจะไม่ต้องใช้ของแพงหรอก ก็แค่แบบดูดีนะคะ ดูมีภูมิฐานนิดหน่อย แล้วก็แต่งหน้าบ้างนิดหน่อยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ นั่นก็คืออย่าลืมวางแผนเรื่องการเงินนะคะ การเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ โยเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกโชคดีมากๆ เพราะโยได้อ่านหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูกตั้งแต่ปี 3 ของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิอะค่ะ โยรู้สึกว่า จริงๆแล้วอะการเงินอะมันก็มี 4 ด้านก็คือ ESBI ถ้าทุกคนเคยอ่านหนังสือเรื่องนี้มานะคะ ก็ค่อนข้างดังอยู่นะ โยว่าน่าจะเคยอ่านกัน แต่ถ้าไม่เคยอ่านก็ลองไปหาอ่านดูได้นะคะ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนรวมถึงโยด้วยนะคะ เขาก็จะเหมือนเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันมีด้านไหนบ้างนะคะ ลักษณะการทำงาน แต่ทางนี้ไม่ได้บอกว่างานประจำไม่ดีนะ โยเองก็ทำงานประจำเหมือนกัน การทำงานประจำมันก็เป็น เงินที่แบบได้มาแบบทุกเดือนทำให้เรามีความมั่นคงและสามารถนำไปต่อยอดอย่างอื่นได้ แต่ที่สำคัญก็คือตอนที่เราทำงานใหม่ๆอะค่ะ เราอย่าเพิ่งรีบสร้างหนี้เสีย หรือว่าหนี้ที่มันทำให้มันเป็นแบบกับดักทางการเงินนะคะ ตอนที่เราทำงานแรกๆเราควรที่จะเก็บ emergency fund นะคะ เงินสำรองฉุกเฉินนะคะ ถ้าเป็นพนักงานประจำแบบมั่นคงหน่อยอาจจะเก็บรายจ่ายของเราคูณ 6 เดือนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์ก็แนะนำให้เก็บประมาณ 12 เดือนไปเลยนะคะ แล้วก็ทำประกันสุขภาพไว้ โยทำงานเกี่ยวกับสายสุขภาพ ก่อนหน้านี้โยไม่มีความคิดเลยนะที่ว่าแบบเราจะต้องทำประกันสุขภาพด้วยอะ เพราะว่าถ้าเราเจ็บป่วยอะไรอะ เราก็รักษาที่โรงพยาบาลได้ใช่ไหม แต่พอมันอยู่ในจุดที่แบบเจ็บป่วยมากเกินกว่าที่จะรักษาในที่ที่เราทำงานได้อะ มันต้องไปต่างที่ แล้วก็ถ้าเราอยากได้คุณภาพ การรักษา แล้วก็ระยะเวลาที่มันน้อยกว่า ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องไปเอกชนใช่ไหมทุกคน ไม่ได้ว่าโรงพยาบาลรัฐไม่ดีนะ แต่ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นสังคมผู้สูงอายุ แล้วคนไข้ในโรงพยาบาลรัฐมันเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าแบบรอคิวไหวก็รอไป แต่ว่าถ้าไม่ไหวก็ไปเอกชน เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปเอกชนสิ่งหนึ่งที่ต้องมีนั่นก็คือเงิน ถ้าเราไม่มีประกันสุขภาพนะคะ ปีนี้ก็เลยเป็นปีที่โยเริ่มที่จะทำประกันสุขภาพนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ เงินเก็บสำรองฉุกเฉินที่เรามีเวลาเราป่วยเราต้องควักออกไปหมดเลยนะ เพราะงั้นมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะคะ ก็ มิติชีวิตมันมีหลายมิตินะคะ ก็ทำประกันสุขภาพไว้จะดีกว่าค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งสร้างรีบหนี้เสียนะคะ ให้หารายได้เพิ่มก่อนแล้วก็ค่อยหา แต่ว่าไม่ได้บอกว่าแบบไม่จำเป็นนะบ้านรถอะ ถ้าใครแบบ concern ว่าแบบมันจำเป็นต้องมีจริงๆอะก็มีได้ ข้อที่ 7 นะคะ นั่นก็คือ เราควรมีความสุขในระหว่างทางที่เราเดินไป อย่าไปรอมีความสุขตอนถึงจุดหมายปลายทางทีเดียว ทุกคนเชื่อไหมว่าแบบ มันคงแย่มากๆเลยอะถ้าเราจะแบบมีความทุกข์ตลอดแบบอุ๊ยทุกข์แบบเมื่อไหร่จะถึงเป้าหมายสักทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราไปถึงเป้าหมายอะเราจะมีความสุขแค่แป๊บเดียวเท่านั้นอะก็คือแค่แบบอาจจะแค่7วิอะทุกคน คือเราควรมีความสุขในระหว่างทางที่เราเดินไปในทุกๆก้าวนะคะ เราจะได้มีความสุขแล้วก็แฮปปี้ในระหว่างทางที่เราเดินไป ขอแค่เราเดินไปในทิศที่เราอยากไป เรามีความสุขแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ นั่นก็คืออย่าเป็นคนอ่อนแอ ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราเห็นแก่ตัวนะ แต่มันหมายถึงให้เราอะรักตัวเอง แล้วก็ปฏิเสธให้เป็นในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น มีคนชวนเราไป hang out ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานมาเหนื่อยแล้วอะวันนี้อยากพักผ่อนมากกว่า ก็ให้ปฏิเสธให้เป็นนะคะ แล้วแบบชีวิตเราจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เพราะบางครั้งการเป็นคนขี้เกรงใจเกินไปก็ทำให้เราดูอ่อนแอในสายตาของคนอื่นเหมือนกัน ข้อที่ 9 ค่ะ อย่าละเลยการให้เวลากับคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนมันเป็นวัยที่เราแบบเริ่มทำงานใช่ไหม เราก็แบบให้เวลากับการทำงานไป วันหนึ่งอาจจะแบบ 8 ชั่วโมง หรือบางทีอาจจะ 16 ชั่วโมง เพราะแบบนี้มันทำให้มิติของชีวิตเราอะมันไม่ balance การทำงานอะมันไม่ใช่สิ่งเดียวของชีวิตเรา ชีวิตมันมีหลายมิติมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ สุขภาพ การงาน การเงินนะคะ แล้วก็การผจญภัย การท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็การเรียนรู้มีหลายอย่างมากๆ อย่าให้ชีวิตของเรานั้นจมปักอยู่กับด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปนะคะ ใช้ชีวิตให้ balance อย่างคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราขึ้นปีใหม่ เราอายุมากขึ้น1ปีอะมันเหมือนกับการที่ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ของเราเขาก็แบบอายุขัยของเขามันก็ดูลดลงไป1ปีแล้วนะ เพราะเขาก็เริ่มอายุแบบมากขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็แบ่งเวลาให้กับครอบครัวด้วยนะคะ อาจจะแบบโทรไปหาบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ทำให้เขารู้สึกดีได้เหมือนกัน ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือดูแลเอาใจใส่ตัวเองภายนอกแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองภายในด้วยนะคะ ภายในในที่นี้หมายถึงจิตวิญญาณของเรานะคะ มันอาจจะเป็นข้อที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดูฟุ้งเฟ้อไปไหมอะแต่จริงๆแล้วอะ เราอยู่ได้ด้วยจิตวิญญาณของเรานะทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกฟุ้งแบบ ไม่มีความสุขเลยอะ ทุกอย่างอะมันจะเฟลไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานความสัมพันธ์อะไรต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตเราดูไม่มีกระปรี้กระเป๋าด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำในทุกๆวันนะคะ นั่นก็คือการ reflect ตัวเอง การได้คุยกับตัวเองว่าวันนี้ เธอรู้สึกไงบ้าง เธอเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็นั่งทบทวนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิหรือว่าการเขียน journal ก็ได้ อย่างโยก็เป็นคนที่ชอบเขียน journal มากๆเลยนะคะ แต่ทุกครั้งที่เขียน journal เนี่ย ก็ให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยภายในจิตใจของเราอะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราต้องทำยังไงเพื่อให้มันไปในระดับที่แบบมันโอเคมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถือว่าโย success แล้วนะคะ ที่ได้มาทำคลิป 10 บทเรียนที่ได้ในวัย 24 ปีนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะแบบมาแชร์ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ว่าแบบมีอะไรที่ได้ในวัย อาจจะเป็นวัยทำงาน 20 ปี หรือว่าวัย 3 บวกก็ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบฟังเพลินๆนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย